เราจะมาแก้ไขก๊อกน้ำ ไหลไม่แรงนะครับก๊อกนี้ มีราคาแพงนะครับ อาการแบบนี้นะครับจะต้องเป็นการตันที่ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตันที่ทางออกตรงนี้นะครับเราจะมา เปิดดูนะครับว่าทางออกตรงนี้มีอะไรกับการตันอยู่นะครับอุปกรณ์ก็จะมีประแจปากตาย นะครับแล้วก็แปรงสีฟันกับขันน้ำ นะครับเราก็จะมาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ เอาประแจปากตาย หมุนมาทางซ้ายมือนะครับถ้าหมุนทางขวาไม่ออกนะหมุนมาทางซ้ายมืออย่างนี้นะครับหมุนง่ายๆนะครับ อันนี้ผมหมุนไปก่อนแล้ว ก็จะมี เศษ นะครับก็จะมีเศษ เป็นเศษกรวดเศษเล็กๆนะครับที่ไม่สามารถที่จะลอดตะเกาะ กับ แกงตัวนี้ไปได้นะครับล้างให้สะอาดใช้แปรงถูถูถูได้นะครับใช้แปรงถูได้ ถูเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ประกอบเข้าไปนะครับอย่าลืมมันมีโอลิงอยู่นะครับประกอบเข้าไปก็จะมีโอลิงอย่าให้โอลิงหาย ประกอบเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบดูน้ำจะไหลแรงเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับสวัสดีครับ